สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อเสืออีสานลูกบ้านโคกสีแก้วครับ เมื่อนี้ได้ของฝากจากทางบ้านมาพี่น้อง อ่าสิเป็นอย่างน้อยนี่เนาะ เปิดมันก็นะพี่น้อง เบ่งรุ่นมารุ่นมารุ่นน้ำกันพี่น้อง เป็นอย่างเนาะ อันที่หนึ่งพี่น้องอันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สอง อันที่หนึ่งเป็นข้าวต้มพี่น้อง ข้าวต้มห่อ ต้มกล้วยพี่น้องนะข้าวต้มกล้วย ต้มห่อ ที่สอง อันที่สองเป็นส้มส้มต่อนหมูพี่น้อง ส้มต่อนหมู ส้มต่อนหมูถุงหนึ่งพี่น้อง มะขามหวาน <laughs> พี่น้อง อ๋อส่งมาพอได้ กินพี่น้องพอได้อยู่ได้กิน นะครับ ได้มาแล้ว ส้มต่อนหมูข้าวต้ม เป็นข้าวต้มข้าวต้มบ้านเฮา นะครับ ข้าวต้มบ้านเฮาพี่น้อง ต้มกล้วยพี่น้องข้าวต้มกล้วยใส่ถั่วดำ ครับ ต้มกล้วยใส่ถั่วดำพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่ดอกครับอ่า แต่พี่น้อง นี่แหละครับของฝากได้พอได้อยู่ได้กินแล้วครับนะ ห่อมาจากส่งมาจากบ้าน ครับ มี ส้มต่อนหมูมะขามข้าวต้มพี่น้อง ตอนนี้แหละครับพี่น้อง อย่างไรก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมอิสานลูกบ้านโคกสีแก้วครับ คลิปนี้ไม่ได้ก็รับของฝาก เลยนะครับขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ